สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี แชนแนล ได้นำเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ขยันทำงานหาเงินเก่ง แต่ทำไมเก็บเงินไม่อยู่ จากมีเงินต้องเปลี่ยน เปลี่ยนซะ ยิ่งเก็บไว้ เงินยิ่งรั่วไหล เรียกยังไงเงินก็ไม่มา ถ้ากระเป๋าสตางค์ยังเป็นแบบนี้ ท่านผู้ฟังครับ หลายคนตั้งคำถามกับตัวเองบ่อยครั้ง ว่าเพราะอะไร ทำไมเราถึงเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ทั้งๆที่วางแผนการใช้เงินอย่างดีมาโดยตลอด และทำตามหลักการรวมถึงคำแนะนำของกูรู และทำตามคนที่เขาเก็บเงินได้ดีมาโดยตลอด แต่สุดท้าย การเก็บเงินกลับไม่ประสบความสำเร็จ น่าเศร้าจริงๆครับ ทำงานหาเงินมาก็ยากลำบากแสนเข็ญ แต่พอได้เงินนั้นมา กลับไม่ได้เก็บไม่ได้ออมเลย ก็มีเหตุทำให้ต้องจ่ายเงินออกไปโดยไม่คาดคิด มีเหตุสุดวิสัยบ้าง ให้ต้องใช้จ่ายเงินออกไปอยู่ตลอด เก็บเงินก็ไม่อยู่ และไม่มีโชคลาภด้านการเงินเลย ท่านผู้ฟังครับ อย่าเพิ่งคิดว่าเรื่องโชคลาภ ดวงชะตา และฮวงจุ้ย จะเป็นเรื่องที่งมงาย เพราะมีหลายคนที่เลือกวิธีการเก็บเงิน โดยอิงความเชื่อ แล้วสามารถเก็บเงินได้มากขึ้น แถมยังมีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาด้วย กระเป๋าสตางค์ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ส่งผลโดยตรงกับเรื่องโชคลาภ หากว่าเราทำถูกต้องและเหมาะสมแล้ว กระเป๋าสตางค์จะเป็นสิ่งที่เรียกเงินทอง และโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย ครับ กระเป๋าสตางค์ถือว่าเป็นปราการด่านแรก ที่ต้องเจอกับเงินของเราก่อน โดยคนโบราณท่านมีความเชื่อว่า กระเป๋าสตางค์ที่เป็นมงคลทำหน้าที่เรียกเงินเรียกทอง และโชคลาภให้เข้ามาหาเจ้าของนั้น เราจะต้องปฏิบัติตัวในการใช้กระเป๋าสตางค์ในสิ่งที่ควรและไม่ควรดังนี้ครับ หนึ่ง กระเป๋าสตางค์ใบเก่าแสนหลุดลุ่ย นี่ก็ทำให้เงินทองรั่วไหล เมื่อใช้กระเป๋าสตางค์ใบเก่ามาสักระยะหนึ่งแล้ว ก็ต้องถึงเวลาที่จะต้องพิจารณา ว่ามีร่องรอยชำรุดมากน้อยแค่ไหน ตามหลักฮวงจุ้ยแล้วนะครับ เชื่อกันว่า กระเป๋าสตางค์ไม่ควรฉีกขาด หรือไม่ได้หลุดลุ่ยออกมา เพราะจะมีผลให้เงินทองหลุดลุ่ยรั่วไหลได้ง่าย เก็บเงินยังไงก็ไม่อยู่ เหมือนว่าเงินทะลุออกมา เหมือนกับสภาพกระเป๋า กระเป๋าสตางค์ใบเก่าทำให้เงินทองรั่วไหล ทั้งนี้ ในหลักความจริงแล้วนะครับ การใช้กระเป๋าสตางค์ที่มีสภาพขาดยับเยิน ก็ยังทำให้บุคลิกของเราดูไม่ดี รวมไปจนถึงเงินที่เรามีอยู่จริงในกระเป๋า ยังมีโอกาสหล่นหายตามรอยรั่วของกระเป๋าสตางค์ได้อีกด้วยครับ สอง ใช้กระเป๋าเรียกทรัพย์ คือกระเป๋าที่ใช้เก็บเงินอย่างเดียว โดยมีความเชื่อที่บอกว่า เงินไม่ชอบกระเป๋าสตางค์ที่อ้วนตุง จึงทำให้ไม่ค่อยมีรายรับ และเก็บเงินไม่อยู่ ซึ่งปัจจุบันนี้ เชื่อว่าแต่ละคนมีบัตรต่างๆ ที่บอกว่าจำเป็น จะต้องนำติดตัวไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นบัตร เอ ที เอ็ม บัตรเครดิต บัตรสะสมแต้มตามร้านอาหาร นามบัตรบ้าง หรือแม้กระทั่งใบเสร็จต่างๆ ที่ยัดไว้ตามซอกตามมุมของกระเป๋า นอกจากจะไม่ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยแล้วนะครับ ก็ยังบ่งบอกถึงวินัยที่ไม่ดีของผู้ใช้ และทำให้กระเป๋าสตางค์สวยๆของคุณเสียรูปทรง ซึ่งวิธีแก้ก็คือ เราควรจะทิ้งใบเสร็จหรืออะไรที่ไม่จำเป็นออกไป ซึ่งอาจจะแยกเป็นสองใบก็ได้ครับ เป็นกระเป๋าสตางค์และกระเป๋าเก็บบัตรต่างหาก ว่ากันว่ากระเป๋าสตางค์นั้น ควรจะมีซิปไว้ใส่เหรียญด้วย จะให้เหรียญไปปะปนกับแบงค์ หรืออย่างน้อยให้แยกเป็นสัดส่วนก็ยังดี และนอกจากนี้นะครับ จะมีอีกความเชื่อที่ว่า กระเป๋าสตางค์ที่ดีควรมีซิป เพราะจะยิ่งช่วยเสริมให้เก็บเงินอยู่ยิ่งขึ้น กระเป๋าสตางค์เรียกทรัพย์ คือกระเป๋าสตางค์ที่ใช้เก็บเงินอย่างเดียวครับ สาม จะปล่อยให้กระเป๋าสตางค์ว่างเปล่า ครับ การมีเงินเก็บอยู่ในกระเป๋าสตางค์ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ เราควรเก็บเงินไว้ในจำนวนที่พอเหมาะ นอกจากจะแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์แล้วนะครับ ยังเผื่อในกรณีที่เราจำเป็นต้องใช้เงินสด เพราะการมีบัตรอย่างเดียวนั้น จะไม่สามารถใช้จ่ายได้ทุกที่เสมอไปครับ สี่ จัดระเบียบการเก็บเงินในกระเป๋า ครับ จะเก็บเงินในกระเป๋าสตางค์อย่างไรก็ได้ แต่ต้องให้เป็นระเบียบครับ ต้องแยกเหรียญ แยกแบงค์ และบัตรต่างๆ ให้เป็นที่เป็นทาง ไม่ควรปล่อยให้แบงค์ยับ หรือมีรอยพับเด็ดขาด ด้วยเหตุนี้จึงมีความเชื่อกันว่า กระเป๋าสตางค์ใบยาวจะดีกว่ากระเป๋าสตางค์ใบสั้น เพราะสามารถวางแบงค์ลงไปได้ โดยไม่ต้องพับ และเรียกทรัพย์ได้ดีกว่า บางคนก็เชื่อว่า ควรเรียงแบงค์ให้หันไปในทิศทางเดียวกันด้วยจะดีมาก ข้อ ห้า อย่าใช้กระเป๋าสตางค์มือสอง เพราะกระเป๋าสตางค์มือสองนั้น ว่ากันว่าจะมีพลังงานของเจ้าของเก่าหลงเหลืออยู่ ซึ่งเราเองก็ไม่มีทางรู้เลย ว่าพลังงานนั้นจะเป็นพลังงานดีหรือพลังงานร้าย ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการเก็บเงินของเราได้ครับ ข้อที่หก เลือกสีกระเป๋าสตางค์ให้ถูกโฉลก นี่ก็เหมือนเวลาเลือกสีเสื้อผ้า สีมงคล นับเป็นการเสริมดวงยอดฮิต ซึ่งสีถูกโฉลกหรือสีมงคล จะแตกต่างกันออกไปตามวันเกิดของแต่ละคนครับ อันที่จริงแล้วเรื่องนี้ ก็มีหลายสำนักที่ออกมาแนะนำ แต่วันนี้ช่องคิดดีทำดี แชนแนล ขออ้างอิงจากหมอช้าง ที่ท่านได้แนะนำไว้ สีกระเป๋าสตางค์ที่เหมาะกับแต่ละวันเกิดนั้น มีดังนี้ครับ คนที่เกิดวันอาทิตย์ ควรเลือกใช้สีแดงและสีเขียว คนที่เกิดวันจันทร์ ควรเลือกใช้สีขาว สีครีม สีน้ำตาล หรือสีดำ คนที่เกิดวันอังคาร ควรเลือกใช้สีชมพู สีเหลือง และสีน้ำตาล คนที่เกิดวันพุธกลางวัน ควรเลือกใช้สีเขียวและสีม่วง คนที่เกิดวันพุธกลางคืน ควรใช้สีขาวและสีม่วง คนที่เกิดวันพฤหัสบดี ควรใช้สีส้ม คนที่เกิดวันศุกร์ ควรใช้สีฟ้าและสีชมพู และคนที่เกิดวันเสาร์ ควรใช้สีดำ สีน้ำตาล และสีเทา ดังนั้นนะครับ หากจะให้ดี ท่านควรจะเลือกหาสีกระเป๋าสตางค์ให้เหมาะสมกับวันเกิด ซึ่งหากทำแบบนี้ได้ เงินในกระเป๋าสตางค์ของเราเก็บยังไงก็อยู่ไม่รั่วไหลครับ ข้อที่เจ็ด พกเครื่องรางประจำตัวไว้ในกระเป๋าสตางค์ นี่ก็เป็นการเสริมสร้างสิริมงคลให้กับตัวเอง ที่จะช่วยเก็บเงินได้มากขึ้นครับ โดยเครื่องรางของขลังที่คำว่าพกแล้วดี ก็มีด้วยกันมากมายหลายสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเงินขวัญถุง หรือเงินก้นถุง ซึ่งคือเงินที่เจ้าของกระเป๋าสตางค์ตั้งใจเก็บไว้ โดยที่จะไม่ใช้ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นสิริมงคลแก่ตัวเอง ทำให้เงินทองไหลเข้ากระเป๋า มีเงินเก็บมากขึ้น ซึ่งเงินขวัญถุงนั้นนะครับ ก็อาจจะมาได้จากหลายแหล่ง ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลด้วย เช่นได้มาจากญาติผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ ได้มาจากพระจากเจ้า เก็บตามหลักนักษัตร หรือเก็บเนื่องจากเป็นเลขลงท้ายปีเกิด ซึ่งในขณะที่บางคน ก็แอบซุกแบงค์ตามซอกหลืบ โดยเลือกเก็บแบงค์ที่เป็นเลขเก้าเยอะๆเป็นต้น แล้วส่วนเครื่องรางนั้น หลายคนก็ยึดเครื่องรางจีนเสริมโชคลาภ จัดใส่ในกระเป๋าเรียกทรัพย์ เครื่องรางจีนเสริมโชคลาภนั้นนะครับ ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นเหรียญจีนโบราณสามเหรียญเรียงกัน แล้วร้อยด้วยด้ายสีแดง ถือเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นเอกภาพ อันทรงพลังระหว่างฟ้าและดิน คุณสมบัติของเครื่องรางนี้ คือทำให้เงินทองไหลมาเทมานั่นเองครับ แต่ข้อสุดท้าย การปฏิบัติดีต่อกระเป๋าสตางค์ ครับ เรื่องนี้ก็อย่ามองข้ามกันเป็นอันขาด เพราะกระเป๋าสตางค์จะตอบแทนคุณ ทำให้มีเงินไม่ขาดกระเป๋า ไปไหนมาไหน เมื่อกลับถึงบ้าน ให้นำกระเป๋าสตางค์ออกมาวางไว้ในตำแหน่งที่เหมาะสม ในที่ที่เหมาะสมกับการเก็บของมีค่า หลีกเลี่ยงการวางบนพื้น บนโต๊ะอาหาร ในห้องน้ำ หรือที่ไหนก็ตามที่คิดว่าสะดวก อย่าทำเด็ดขาด เราควรจะรักษาให้เหมือนกับสมบัติชิ้นหนึ่งที่มีค่าครับ ตามหลักฮวงจุ้ยแล้ว การทนุถนอมและมอบความรักให้กับกระเป๋าสตางค์ จะช่วยกระเป๋าสตางค์นั้น ดึงดูดเงินเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้น อีกทั้งการเก็บกระเป๋าสตางค์ให้เป็นที่เป็นทางนั้น ก็ยังทำให้ไม่ต้องเสียเวลา ในการหาบ่อยๆเช่นกันครับ ท่านผู้ฟังครับ นอกจากความเชื่อเรื่องกระเป๋าสตางค์รับทรัพย์แล้ว อีกเคล็ดลับหนึ่งที่สำคัญที่สุด ที่จะช่วยท่านผู้ฟัง มีเงินมีทอง สามารถเก็บเงินอยู่ นั่นก็คือ การมีวินัยในการเก็บเงิน ซึ่งหมายถึงการวางแผนการเก็บเงินอย่างเป็นขั้นเป็นตอนครับ เขารู้จักเป้าหมายที่สำคัญของตนเอง ว่าต้องการเก็บเงินเพื่ออะไร เช่นเพื่อซื้อบ้าน ซื้อรถ ปลดหนี้ และมีความตั้งใจจริงในการเก็บเงิน นี่ก็จะช่วยให้เราเข้าถึง เส้นทางการเป็นเศรษฐีเงินล้านได้ง่ายขึ้น ครับกับสี่ข้อสำหรับเคล็ดลับ และวิธีการในการเก็บออม เพิ่มทรัพย์ ซึ่งมีข้อควรปฏิบัติ จะขออนุญาตแนะนำดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง ให้พกเงินน้อยลง ครับ หากเราเป็นอีกคนที่ใช้เงินเก่ง แต่เก็บเงินไม่เก่ง มีเท่าไหร่ก็ใช้หมดเท่านั้น นี่แปลว่าเราเป็นคนพกเงินเยอะ ก็เลยใช้เยอะ ดังนั้น เราต้องพกเงินติดตัวจำนวนน้อยกว่าที่เคย อาจจะใช้ระบบการคำนวณค่าใช้จ่ายรายวัน ว่าใช้เงินต่อสัปดาห์เท่าไหร่ แล้วพกให้พอดีเท่านั้น และคอยเตือนตัวเอง ว่านี่คือเงินที่เราต้องใช้ทั้งสัปดาห์ ไม่ใช่ใช้หมดในหนึ่งวัน และควรถอนเงินเป็นรายสัปดาห์ แทนที่จะถอนเมื่อเงินหมด ทำได้แบบนี้ ก็จะสามารถช่วยท่านออมเงินได้ครับ ข้อที่สอง เก็บก่อนใช้ ซึ่งวิธีนี้เป็นวิธีการเริ่มต้นง่ายๆ ของคนที่อยากเก็บเงินครับ ใครๆก็ทำได้ เห็นผลง่าย แต่ต้องบังคับตัวเอง ไม่ให้เอาเงินส่วนนี้ไปใช้ ข้อที่สาม งดใช้บัตรเครดิต ควรจำกัดการใช้บัตรเครดิต เพื่อชำระค่าใช้จ่ายประจำเดือนเท่านั้น แทนที่จะใช้บัตรเครดิตในการซื้อสินค้า ใช้บัตรเครดิตเพื่อการชำระค่าใช้จ่ายรายเดือน เช่นค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ ผ่อนสินเชื่อ หรือแม้กระทั่ง หากต้องซื้อสินค้าชิ้นใหญ่ๆ ราคาแพงๆ เช่นต้องซื้อตู้เย็นใหม่ เครื่องซักผ้าใหม่ แบบนี้ถึงใช้บัตรเครดิตครับ ไม่ควรใช้บัตรเครดิตในการช้อปปิ้งสินค้าฟุ่มเฟือย หรือสินค้าจุกจิกครับ เพราะแบบนั้นจะทำให้เราเผลอใช้บัตรเครดิตบ่อยมาก ทำให้มียอดจุกจิกเต็มไปหมด และข้อสุดท้ายที่จะแนะนำ จะให้เปิดบัญชีฝากประจำระยะยาว ครับ ซึ่งหากว่าเราเป็นคนใจอ่อนกับตัวเอง วิธีการบังคับตัวเองให้ออมเงินอีกอย่าง ก็คือการเปิดบัญชีเงินฝากประจำระยะยาว อาจจะเริ่มที่ ห้า ปีก่อน แล้วค่อยๆขยับขยาย แบบนี้จะทำให้เรามีเงินเก็บเงินออม ไว้ใช้ภายภาคหน้าได้ครับ ช่องคิดดีทำดี แชนแนล ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ